ก็รู้สึกถึงความรักที่แบบมันมีมากมายมากเลยค่ะแล้วก็ พอเสร็จแล้วแบบพอออกมาสิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือรู้สึกรักตัวเองมากๆแล้วก็รักที่แบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างพาเรามาถึงขนาดนี้ รู้สึก คือ มัน มาถึงตรงเนี้ยคือมันด้วยความรักจริงๆอะค่ะ ไม่ว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรมามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายอะมันมาเพราะข้างในอะเขารักเรามากแล้วเขาเรียกเราให้มันมาแบบนี้ให้มาทางนี้ ให้พัฒนามาจนถึงขนาดนี้ ให้เรียนรู้มาถึงขนาดนี้ แล้วก็แบบ มัน สิ่งที่เรากลัวมันก็คือ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เรามันปรุงแต่งขึ้นมา ทุกอย่างมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยมันมีแต่ความสนุกความ รอยยิ้มมีแต่หัวเราะเห็นแต่แบบ คือเห็นแต่ยิ้มเห็นแต่ความสุขเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็แบบ สุดท้ายอะพอ เราไปถึงจุดที่เราสำเร็จอะค่ะ การเห็นแต่ความรัก ไม่ได้เห็นความยิ่งใหญ่ หรือว่าความที่ตัวเองเหนือกว่าอะไรเลยอะค่ะ รู้สึกถึงแบบ ความรักความเมตตาที่แบบมีให้ความเอื้อเฟื้อความ อ่อนน้อมคือได้หมดได้หมดทุกอย่างเลยให้ได้หมดทุกอย่างเลยเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆมันเยอะจนมัน เอาไปเถอะฉันต้องแบ่งปันแล้วอะ มันฉันใช้ยังไงก็ไม่หมดอะค่ะ ยังไงก็ไม่มีวันหมดเลยอะค่ะ อยากบอกกับตัวเองว่ารักตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้แบบ เดินมาไกลขนาดนี้ ขอบคุณ มากๆ อยากจะขอบคุณมากๆแล้วก็ รู้สึกว่า ทุกอย่างทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดมา เรามองย้อนกลับไปว่าเรารู้ว่าเพราะอะไรอะไรที่มันไม่ดีแล้วเราแก้ไขมันอะคือสิ่งที่มันไม่ดีอะ เรากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความไม่ดี คำว่าไม่ดีอะค่ะมันเป็นแค่สิ่งที่ ประสบการณ์ที่เราผ่านมาแล้วเราเรียนรู้กับมันแล้วเรามองไปเห็นมันว่า เราทำอะไรกับมันได้ แบบนั้น เราก็รู้สึกขอบคุณเพราะว่าถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเราก็ไม่รู้เราไม่รู้สึกถึงวันเนี้ยเราไม่ได้รู้สึกแบบนี้ เราไม่ได้รู้สึกเป็นตัวเราแบบนี้ที่แบบเรารักตัวเองมากเราภูมิใจมากๆที่เราเป็นตัวเรา อยากบอก กับเพื่อนๆว่า คือ ไม่ว่าจะเจออะไรอยู่นะคะ ยิ้ม รับ แล้วก็ สิ่งแรกที่จะถามเลยคือ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้มันยังไงไม่ใช่ว่าทำไมมันเกิดขึ้นกับเราเกิดขึ้นกับเราอีกแล้วเหรอ มันทำไมมันมาเกิดขึ้นกับเราล่ะ ไม่อยากให้ถามแบบนั้นอยากให้ถามว่า แล้วมันให้อะไรเราล่ะ แล้วมันให้เราจริงๆค่ะ ทุกเหตุการณ์ไม่ว่าจะเหตุการณ์ดีไม่ดีหรืออะไรที่ผ่านมาคือมันให้มันสอนเราทุกอย่าง มันอยู่ที่มุมมองของเราที่เราจะเรียนรู้ กับเหตุการณ์นั้นๆคำนิยามเหรอคะ เอาสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ความสุขเลยค่ะ ความสุขความสุขจริงๆแล้วก็ สิ่งที่ สัมผัสนะคะ จากโค้ชที่ทำให้เลยดีกว่า รู้สึกถึงความรัก ความเมตตา ที่โค้ชมอบให้ แล้วก็ โค้ชส่งมาด้วยใจจริงๆแล้วก็รับรู้ได้ด้วยใจจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนที่อยู่ใน mission เนาะก็จะรับรู้ได้ถึงความรู้สึก เดียวกัน นะคะที่ทุกคนพูดเลยคือรู้สึกถึงความรัก ความรักอันยิ่งใหญ่ การก็รู้สึกถึงความรู้สึกนั้นนะคะแล้วก็หลังจากกลับมาเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว ที่มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ นะคะ ไม่คิดว่า จะได้ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่คิดว่าจะเป็นลูกตัวเล็กๆเป็นพี่ที่น่ารักของน้องๆคือมันได้ทุกอย่างมันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆแล้วมันก็แบบ มันไม่มีกำแพงมันไม่มีอะไรเลยค่ะทุกอย่างมันคือความรักความรักจริงๆแล้วก็กลับมาเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้โค้ชฟังเนาะมีเซอร์ไพรส์เรื่องวันเกิดนะคะก็ได้ทานข้าวพร้อมหน้ากับทุกๆคนในครอบครัวเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ ยังไม่ได้เล่าให้โค้ชฟังคือมัน recall กลับไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เซอร์ไพรส์เนาะมันเป็นเหตุการณ์ระหว่างทางที่คุณพ่อคุณแม่เขาก็มีความสุขที่เขาจะได้แบบเอ้ยเราไม่รู้อยู่คนเดียวเขาก็รู้กันหมดเขาก็คุยกันหัวเราะคิกคักคิกคักวันเสาร์นี้จะไปไหน ไม่ได้ไปไหน หลานก็ไม่ว่างไปเรียนหนังสือคุณพ่อก็หัวเราะด้วยความสุขว่าอ๋อเหรอเหรอเอองั้นเดี๋ยวพ่อไปกับหลานแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็พยักพเยิดกันกับกันเองว่าแบบเอาเขาไม่รู้เขาไม่รู้ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสุดท้ายแบบเราได้ไปเจอ เซอร์ไพรส์เนาะทุกคนอยู่พร้อมหน้า Happy Birthday เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับรู้ได้ถึงความรักความอบอุ่นที่ทุกคนมอบให้ ค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือมันไม่ใช่ว่าเราไปเจอเซอร์ไพรส์แต่มันคือเรื่องระหว่างทางที่เรามองไปทุกคนมีความสุข ทุกคนคุยกันหัวเราะยิ้มแย้มสนุกสนานที่เราไม่รู้ทุกคนแบบทำเซอร์ไพรส์เราได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอ่ะมันคือรอยยิ้มและความสุขเวลาเรานึกถึงเหตุการณ์เนี้ยเรากลับไม่ได้นึกถึงเหตุการณ์ที่เราไปยืนอยู่นั้นแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์เราแต่เรานึกถึงเหตุการณ์ที่ก่อนหน้าที่มันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เราขอบคุณค่ะ